ชิมเบิ่งดูหาแซ่บบ่แซ่บเป่ากันไหนมันฮ้อนไหน
แม่ลัดดาเนี่ยเป็นเด็กที่แม่ไม่สั่งสอน ฉันลืมไปอ่ะ
เค็มก็เค็มกูบ่กิน
พี่น้องครับ เอาคืนครับมื้อนี้เอา สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ เมื่อวานนี่ครับ ผมก็ถือแม่แกล้งไป แล้วกี่ตัวแล้วเอาหมกพริกมาลอยใส่ขนมผมแล้วกัน ยังเอาน้ำส้มสายชูมาให้ผมกินแก้เผ็ดอยู่ มื้อนี้แหละผมจะเอาคืน อ่า มื้อนี้ผมกะเฮ็ดเอาไง ขัวเนื้อ อืมขัวเนื้อคือควันคักแต่ว่าเดียว นี่ก็จะเป็นขัวเนื้อนะครับ อันนี้ผมก็จะเอาเกลือใช้นี่ หลายๆเดี๋ยวเอาเอาไปให้เราลองชิมเบิ่ง พี่น้อง เดี๋ยวละลายเกลือแป๊บหนึ่ง ไปเบิ่งว่าเราสิเค็มบ่เค็ม <coughs> ไป ไปกัน แม่แม่แม่ลุกมาชิมนี่ก่อน อ้าว ผมเฮ็ดคอนเทนต์อันถ่ายคลิปอัน อาหารลงเอาขอยอยากให้เจ้าที่เบิ่งว่าแซ่บอยู่บ่
ยิ้มเลยไหนๆมันเลย
ชิมเบิ่งดูหาแซ่บบ่แซ่บเป่ากันไหนมันฮ้อนไหน
แม่ลัดดาเนี่ยเป็นเด็กที่แม่ไม่สั่งสอน ฉันลืมไปอ่ะ
เค็มก็เค็มกูบ่กิน
พี่น้องครับ เอาคืนครับมื้อนี้เอาคืนเมื่อวานนี่เจอคนเล่น
หากินต้มมึงเอ้ยเอากูอีกแล้ว
กับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม
เอาน้ำมานะ เอาน้ำมาหน่อยนะ